ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมทีมงานพวกเรา จะไปหาอยู่หากินอะไรก็คอยติดตามหน่อยนะครับผมนี่ต่อยต่อย
เมียหนีออกจากบ้านได้
ฝนน้ำงอเด้
เออปลาน้ำงอ
อ๋อครับบอกหลายๆครับผม มันโลกกวนบ่ครับ
บ่ถึงหรอกครับมันตัวน้อย
เนาะ อืม
ชุดวิดีโอที่จะได้รับชมต่อไปนี้มีเนื้อหาที่หยาบคาย และไม่เหมาะสมสำหรับเยาวชน การดื่มสุราทำให้เมาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เออ หาอยู่หากินมันมันเลย หาใส่เบ็ดได้มัน พูดกี่เข้า ครับผมเสร็จแล้วครับผม หลังจากขุดไส้เดือนไปประมาณครึ่งชั่วโมง ขุดก็นี่แหละครับผม เขียด ขุดอยู่ในป่านี่ครับผม ขุดในป่านี่แหละแล้วก็เดินออกมาใส่อยู่นี่แหละครับผม ข้างป่านี่แหละมันเป็นหนองครับหนองเก่า หนองที่ว่ามาใส่คลิปก่อนๆครับผม แต่วันนี้น้ำรู้สึกว่าน้ำลดอยู่นะ วันนี้น้ำลดอยู่ครับผม
สู้กันไหน
นี่ครับไส้เดือนที่เรา ขุดมาได้ ก็ได้ประมาณนี้ครับผม แถวนี้ก็จะใส่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกครับเดี๋ยวไปใส่นู่นอยู่ใน ไอ้นี่ครับในน้ำชีกัน เดี๋ยวไปหาน้ำนำครับผม วันนี้ก็มาสามคนเช่นเคยครับ นวรไม่มาครับนวรยังเป็นไข้ยังไม่หายเลย ตากฝนบ่อยเกินครับผม เป็นไข้สองอาทิตย์แล้วยังไม่หายเลย ไปเดี๋ยวขอใส่ก่อนครับผมตอนยามค่อยมาดูกันครับ นี่แหละครับผมเราลงมาในน้ำชีแล้วครับเมื่อกี้ปักอยู่บนทุ่งนา ตอนนี้น้านำก็ ปักเบ็ดโฟมครับผมใส่เบ็ดโฟม หยอดตามโขดหินนี่แหละครับผม น้ำมันขึ้นครับ แห้งบ่ ผมก็เนี่ยครับ ลงเบ็ดคันไปครับผม เบ็ดโคโฟมกับเบ็ดคันก็ใส่ ปะปนกันไปครับผมสลับกันไป เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะมีแต้มหรือเปล่า ตัวนี้น้ำลงนะครับผม ลงไปนิดนึง นะเดี๋ยวขอใส่กันครับผมขอปักก่อน ตอนกู้ตอนยามค่อยมาดูกันครับ ครับผมเห็นปลาบูครับผมผมจะลองตกดูไปหรือยังไม่รู้ อ๋อยังอยู่ครับ ในไฟผมเลยครับผม ปลาบูปลาบู กินไหม เฮ้ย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  กินครับ สวบกับเลย ปลาบูครับผม เอาหรือยัง น่าจะเอาแล้วนะ เรียบร้อยครับผม <laughs> แก้ว นี่ครับผมตกปลาบู เห็นตัวมันคาบเลยครับผม ใช้งามๆเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับ น้านำ น้านำเรียกอะไร ฮะ
ตัวที่สองอยู่พุ่นไปไล่มันหนีแล้วล่ะบุ
เนี่ย
ปลาดุกปลาดุก
ใส่ ตกตก
ไอ้ฟันเลย
ตกเอาน้ำ นั่นนั่นขั้นเบ็ด มันขึ้นมาลอยอยู่ตรงฝั่ง เราตกเอาครับ
ตายยังจัน
ปลาดุก เมื่อกี้เขาตกนั่นนั่นนั่นดูดเลยครับผมดูดดูดเขาดูดไหม ดูดไหม
เอาดินดินนะจัน
เอาหย่อนใส่ปากมันเลย หย่อนใส่ปากมันเลยนั่นนำ อู้อู้อู้ สวบกลับเลยครับผมโอ้ย มาแล้ว เสร็จแล้วน้อง
ให้ปลาดุกเขาปล่อยดิ
บ่นะ ปลาดุกปลาดุกเดือง
เออปลาดุกดิ
ว้าย
ตัวที่สองอยู่อยู่พุ่นเห็นตัวหนึ่งเด้
แต่ งามๆครับ มาแล้ว
ยืนหลุดเลย
ดุด ดุดดุดเลย
<laughs> เห็นตัวไม่ได้ครับผมหย่อนใส่ปากนี่เรียบร้อยเลย ครับที่เราตกกันเมื่อกี้เหมือน มันมีรอยบาดครับน่าจะปลาโดไล่กัดหรือเปล่า เดี๋ยวปล่อยมันครับ
สิลวดไปละไปเลย
ลงน้ำไหม ปล่อยมันไปครับ ใส่เสร็จแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเรา ไปนั่งสักพักหนึ่งค่อยมากู้กันครับเอ้ยค่อยมายาม ปล่อยให้มันกินก่อน
ไม่เคยมีปากกามากวน ไม่เคยตอนนี้เป็นปากกาที่มากวนดี
ครับหลังจากที่เราไปปักเบ็ดลงเบ็ดป่อมแล้วก็ปักเบ็ดคันกันเสร็จก็มานั่งพักสักแป๊บหนึ่งครับผมตอนนี้ก็เอาเบ็ดมาเล่นปลากดครับ เอามาเล่น ช่วงเวลานี่แหละครับผมเวลา รอไปยามเบ็ด อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวลงไปยามเบ็ดกันครับผม เรามานั่งกันประมาณ ยี่สิบนาทีครับผมเดี๋ยวลงไปยามรอบแรกกันจะมีตัวไหม
มาโกงแบบว่าเบ็ดคัน
หลังแรกมีอะไร เหยื่อปลอดภัยครับผม เบ็ดคันกับ เบ็ดป่อมของเราก็
มันบ่ดิ้นบ่
มาลงประมาณ อย่างละประมาณสามสิบสี่สิบนี่แหละครับผม ในทุ่งนาก็ใส่ไว้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบได้ครับทำไมมันเป็นอย่างนี้ครับ มันเหมือนจะเงียบๆ นี่รู้สึกจะสายตึงๆครับ
เออใส่อยู่
เขาปลา
เจ้าใส่ลึกปานนี้สิจาน
บ่ไม่ใส่กันพี่เด้
เฮ้ย ดึงดึกดึกเยอะ
เจ้าอ๋อ
จานนั้น โอ้ลงลึกเหจาน
มาแต้มแรกหรือเปล่าครับ
น่าเห็นไหม มันใส่กันพี่วินนะ
อู้ปะ
โอ้ปรากฏ เฮ้ยมายังไงครับ ปรากฏบอสใส่ง่ามครับผม ใส่แขนป้องเลยครับเฮ้
หมดเลย
ย มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต้มแรกมาแล้วครับผมปรากฏ ยามรอบแรก
นั่น
โอ้โหโอ้โห ขี้กระเดียน
สวยเลยโอ้ เกิดขึ้นได้แบบนี้วะ
มันปลามันเขามาส่วนนี้น้ำนี่เนาะ
มันอยู่ในนี่มั้ง จะใส่ด้วย มันพันไปเดี๋ยว
มาแล้วมาแล้วครับผม กดใส่งามๆ ตัวนี้เราใส่รอยไว้นะครับผม ไม่ได้ยัดโขดหิน มาแล้วครับใส่สวย
โอ้
โอ้โหปรากฏคังครับ
พ่อเมียไปใส่วะ
เบ็ดคันครับเบ็ดป่อมไปหนึ่งแต้มแล้วประชันกันเลยครับผม เบ็ดป่อมกับเบ็ดคัน
โอ้ลากออกทันทีเลย
ดูเหมือนว่าจะมีตึงๆครับ
ยกโขดหินเขาไหม
ดูตัวครับรอดูตัว
ไม่ไงปานใดดอก
ขึ้นมาแล้ว ไหลน้ำชีครับ ปลาไหลในโขดหินไซงามๆ ใส่งามบ่
ไหลน้ำซีใช้นี่หมดใหญ่กว่านี้บ่มี
<laughs> เอาไปแล้วเอาไปกินลึกไหม มาแล้ว หนึ่งแต้มครับผม เบ็ดคันเหมือนมีอะไรตึงๆครับ แบบแน่นเปี้ยอย่างนี้น่าจะเป็นปลาไหล
พูดจะจัดอะไรวะ
เฮ้ยขึ้นเด้งเลยเรียบร้อย ปลาไหลละขึ้นบน เนี่ย
เสร็จแล้วปลาไหลปลาไหล
ไหน เราเล่นงานหนักกันครับยกก้อนหินออด
เออเออโอ้ย
อ่า
ใสงามเลยครับโอ้ใสนี้งามครับ
เบิ่งเห็นแต่ละกว่า <laughs> ยกขึ้น
<laughs>
โอ้
เอาซะเหนื่อยเลย
เอ๊ะ
เนี่ยมาแล้ว
ตัด
น่าจะได้ตัดแล้ว
ใสสวยครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม เอาซะเหนื่อยเลย
โอ้ ยังสี่หัด
อยู่เทิงหมดว่ะ
นี่แน่ นะครับนะเจี๊ยบ
ขึ้นอีกเด้
กลืนลึดเลย
เอาวิดปอมใส่แทนไหม
มาแล้วใสสวยอีกแล้วครับผม
ปอมไหล
ว่าอย่าเบ็ดปลอมใส่เนี่ย <laughs> มันลื้อเนี่ย เบ็ดปลอมใส่เนี่ย
เอาเอาสายสั้นๆไว้เอา มันเต็งเลย
สายของยาวแล้วหลากลงไปเบิดหันโอ้ ไป
ยิ่งว่าเล็กกว่าเง็ดไหล
ไปต่อครับ มีไหมฝั่งนี้ อย่าปลอดภัยไหม
ปลอดภัยแข็งแรง
เงืดแหงมาถือปลาไหลนี่แล้ว
ไปใส่เบิดปลา
เอ๊ะรวมใส่ตึกเก่ากัน
เอา ครับเหยื่อเราไม่ใช้ยาวนะครับผมใช้แบบสั้นๆเราแล้วก็เนี่ยแหละครับผม หยอดลงตามรูนี่แหละรูหิน ลุ้นปลาไหลครับ อึบอึบไหลลงไป ครับ ปลอดภัย หยอดตามรูครับเอ้า
ไหล
<laughs> ปลาไหลหรือขี่กระเดียนแนะนำ
เดียว
<laughs> มันมันขี่กระเดียนไง
มันหยอดประหลาดที่ใดได้ปลาไหล
มีอีกต่างหากไหม
<laughs> ตัวน้อยๆกลืนมิดดามเลย
หยอดปลาไหลหยอดประหลาดดีปลาไหล
นั่นแหละ เขากันหลุดเขาเบิดโตเลย เสียบไว้ใหม่ไหม
นี่เป็นหยาเลยใส่รุนเนี่ย
ไปครับ
รอบแน่เลย
เริ่มมันแล้ว เริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับผมตอนแรกนึกว่าจะไม่มีแต้มแล้วเหยื่อปลอดภัยตลอดเลย
ปลอดภัยเสมอ
เจี๊ยบรอบแรกของเราเป็นยังไง มีอะไรบ้าง
ผม นี่ ปลาไหลจากแต้มปุ๊
อ๋อ ปลาไหลมันสี่หาแต้มอยู่ป่ะ
สามปลาคังหนึ่ง
มาปรากฏครั้งหนึ่งตัวครับแล้วก็ปลาไหลประมาณสี่ห้าประมาณสี่แต้มไหมสี่ห้าแต้มอยู่มั้ง
อืมว่านั่นแหละ
ครับผมครับตอนแรกว่าจะไม่ยามในทุ่งนานะครับผมแต่ว่าเหยื่อมันเหลือครับว่าจะยามแค่รอบเดียวครับ ในชีก็ยามรอบเดียวแหละแล้วก็ ในทุ่งนาเหยื่อมันเหลือก็เลยลงมาเสียบทิ้งไว้ครับผม เผื่อมากู้เผื่อมันมีตัว ตรงนี้เหมือน
ปลาไหลเลย
มีอะไรกินน่าจะปลาไหลหรือเปล่า
ยานจะซียูว่าเท่านั้นละ ทีนี้ตัวมัน
แต่อ้าว
เห็นตัวแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
พันเกเรอยู่เลย
อ๋อ ใส่ต้มเป็ดอีกแล้วครับผม หมายทุ่งนาครับน้ำตื้นๆ ใส่น้ำตื้นๆกันนะครับผม มันตายแต่
จากขันไว้ก่อน
น่าจะเรียบร้อยแล้ว มาอีกแล้วครับ เก็บแต้มครับ โอ้
ขี่เข้าอยู่
อืม ในทุ่งนามัน น้ำมันตื้นครับมันมีแต่ปลาไหลไซนี่แหละครับผม ใส่ต้มเป็ดครับ อึ๊บ เนี่ยผมเดินมาก่อนนะเจี๊ยบครับมาดูเบ็ดลังนี้สายมันตึงนิดนึงครับ แต่ดูครับ นี่มันปลาไหลหรือไส้เดือน นานาช่วยดู <laughs> ช่วยดูให้หน่อยครับว่ามันเป็นปลาไหลหรือไส้เดือนครับดูนิ้วมือผมกับปลาไหลครับ มันยังมากล้ากินอีกเนาะนี่ อ้าว ปลาไหลใหญ่ใส่ไส้เดือน <laughs> เจ้า ปลาไหลใหญ่ใส่ไส้เดือนครับผม ดูตัวมันครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้น้าเจี๊ยบปลดก่อนครับเดี๋ยวผมไปขุดไส้เดือนรอกัน
แล้วดึงลง
ครับ
ครับผม พยายามใหม่
หลังจากน้าเจี๊ยบเพิ่งโยนลงแป๊บเดียวครับเดินมา เรามาขุดเหยื่อกันเดินไปกินแล้วครับ กินไวมาก ใสสวยครับผม มีแต้มมาเรื่อยๆครับ น้าเจี๊ยบเพิ่งใส่ออกไปแป๊บเดียวเอง มันเหมือนสายมันลากเข้าป่าครับผม ก็เลยดึงดูว่ามันมีอะไรไหม ลองดูสิ มันลากเข้าป่าเข้าดงไปแล้วครับ ไอ้ <laughs> เห็นหางแล้วครับผม นี่ไงหาง ว่า เบ็ดเจ้ากินอีกแล้ว ปลาไหลกินอีกแล้ว เออ ปลาไหล แม่น กินไว้เถอะ เพิ่งเมื่อกี้เอ้าหลุดหลุดพอดีเอาไป หลุดพอดีโอ้ยเกือบว่าได้กิน ดวงเฮือดวงขาดบ่หรือมันหลุด เบิ่งดวงกันได้ เนี่ยหยุดแถวไอ้เกือบบูดเจ้าเนี่ย เห็นแต่สายมันดึงเข้าไป อ่ะมาอีกแต้มครับ เมื่อกี้โดนครับ ไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยครับเพื่อนๆนะนะเนี่ย พ่อแม่พี่น้องดึงเข้าไปอีกแล้ว
<laughs> ก็มีแต่ใส่นี่
เอ้า เออปลาไหล รุ่นเดียวกันเลยครับผม อ๋อปลาไหลนี่แม่นแม่เดียวกันเบิดเลย บ่อนี่ บ่อนี้ปลาไหลมีแต่ไซส์นี้เลยครับผมแต่ว่ากินไวมากกินแบบ แป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีครับเอาละ อ่า ถือว่ามีแต้มครับผมเก็บแต้มไปเรื่อย หลังนี้เป็นเบ็ดคันครับหัวปัก
ตึงเลยครับผมโอ้ผีได้หางมัน
เออ
นี่
อ่า
เสียหางแล้ว
เห็นสายตึงๆครับผมมีแต้มแล้ว
โอ้ยโอ้
อยู่น้ำตื้นๆนะครับผมเนี่ย เก็บแต้มครับนะเจี๊ยบ
ขวากขวากเดียวกัน
ครับ
โอ้สีรุดแล้วอาจารย์
เอากินตื่นเด้อ
ได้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 
ทำไมกินตื่นจังครับ ใส่บักออกหูมึงเนี่ยเด้ก็จะขัก มาแล้วครับมาเรื่อย
โอ้แม่
ๆอะไรเอ่ย ตัวอะไรเนี่ยเจ็บ
หนักหวกเลยไหม
เอา <laughs> ปลาข้อนามุมครับผมอ่ะ
หนักหวกนี่เลย
เก็บ <laughs> ครับ ดูซิมีตัวอะไรครับผม ปลาขอกั้งอีกแล้ว สวยๆอีกแล้วครับผม ปลาขอกั้งก็มาประมาณสี่แต้มนี่แหละครับ มาเรื่อยๆครับ ว่าปลาไหลเนี่ยอยากได้ตัวใหญ่ๆแต่ว่าไซส์นี้ก็ต้มเป็ดครับผม แนะนำไปกู้เบ็ดมาแล้วครับฝั่งนี้ มีกี่แต้มแนะนำ
อะไร เจอ
โอ้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับผมเพราะว่า ตัวนี้แนะนำมากู้ในฝั่งน้ำชีกู้หมดแล้วครับผม
เลยวะอยู่
<laughs> นี่เนาะ มีแต่ตัวหน่อยๆซ้ำ
เออโอ้คือตัวน้อยแท้
เออตัวหลายอย่าง นี่น้ำชีตัวใหญ่กว่านะ ปลาไหลในน้ำชีก็มีตัวงามๆอยู่ครับปลาไหล สี่ห้าแต้มนี่แหละ
จะได้ปลาไหลดิ
<laughs>
มีประมาณสองตัว
เดี๋ยว
สิได้พัดเป็ดแล้ว
น้าเจี๊ยบมาเอาผลงานใส่ให้หน่อย ดูว่า มีเยอะไหม ผลงานแนะนำ กับผลงานเรา
แต้มเรากินขาดแต่ใส่ไม่มีตัวสู้เลย
ครับผมนี่รอบแรกกันเนาะ รอบแรกก็ได้มา
อันนี้
ปลาไหลมาประมาณสี่ห้าแต้มครับผม
นี่คือนี่นี่เสียของแนะนำ
แม่
ไปไปไป ไหนตัว
ลงน้ำอยู่เด้ เออ ตัวนี้ตัวนั่นนะตัวนึง
เดือนเดือนไปหรอก ยุ่งใส่
เกือบเกือบปล่อยปลาลงน้ำกันแล้วครับผม
โอ้ยนี่ห้องนี้นะ อ่ะ
ตัวนี้ดูผลงานของเราครับ
ของฉันไปครับผม
กรอบก่อกั้งหนึ่งแต้ม ก่อกั้งไปหนึ่งแต้มแล้วครับ
อันนี้ของ
นั่นหนึ่งของนั้นนำตัวนี้ โอ้มันพันกันของเฮาแล้วมั้งเนี่ย
อันนี้ของเขาสามเจ้าจำได้
แม่น
เอาเรื่องเดียวกัน
อ่ะ ครับผมสามแต้มพันกันครับ
เอาไปไปสามนับเรื่องกันรถ อันนี้ของแนะนำ
ดูของนั้นนำครับปลาบูไซส์สวยๆครับ แล้วก็ปลาไหล
อะไรระบุ
ปลาไหลไซส์งามสองแต้ม หนึ่งแต้ม
อะไร สไลด์กับซิมิได้ใส่นี่
ใส่ใส่ขี้ไก่เดือนครับผม สองแต้ม ประมาณสี่แล้วนี่สี่แต้ม ห้าแต้ม หกแต้ม หก
แล้วก็แล้วก็กังเด็ก
หกแต้มครับผมปลาไหล ปลาขอกั้งสี่แต้มครับ
น่าจะไปไป ตัวสองตัวเลยนะ
อืมน่าจะลงน้ำอยู่นะ <laughs> ไหลลงไป
เออ
ไหน
นี่นี่
<laughs> มาอีกแล้วโอ้ยตัวนี้ใส่งามเนี่ยอยู่ มาอีกแล้วครับผม นี่แหละหลังกู้ในทุ่งนาเรา กู้ไปประมาณ ได้ประมาณสิบกว่าหลังแล้วครับแต่ว่าเพิ่งมาแต้มแรกครับผม ปลาไหลใส่งามๆครับ ใส่งามอยู่ครับผมบ่ทันตายผมเพิ่งกินเลยครับ ครับ โอ้ใส่งามอยู่ตัวนี้
โอ้มีจานเนี่ย
แบบนี้เสียวหลุดครับ
พันคัก
นึกว่าไม่ติดครับสายยันยานอยู่
เมียดในจาน
นะครับผมขอเอากัน <laughs>
กันเนาะ
น่าจะตัดสายได้ปะ สาย อี พี ผม <laughs> แม่ มันจะไปไหนรอด
เออกัดมือ
<laughs> จะไปไหนรอด มันจะไปใส่มอง เรียบร้อยครับ มาแล้วไหลใสงามๆครับผม สำหรับเบ็ดคัน
กัดมือใครไป
<laughs> หลังสุดท้ายแล้วครับผมในทุ่งนาของเรา ได้มาสองแต้มครับปลาไหลหนึ่งแต้มแล้วก็ปลาขอกั้งหนึ่งแต้มครับ หลังสุดท้ายมีตัวไหมนะเจ็บ
ถึงนาที
เดี๋ยวลาก ลากแต่ไม่อยู่บ่
งาน
อืม
นี่แดงแบบที่เรา
เดี๋ยว
แต่ชีวิตปูเลยดิ
รอบนี้มีสองแต้มครับผม แต่ว่าหนักมากเลย น่าจะสองโลอยู่
สั่นก็สั่นครับโอ้นี่ ขายผมนะขายผมนะสั่นก็ใช้เด็ด ของไม่ค่อย นี่แค่ด้วย อ๋อ
อ๋อ ครับ พอเพิ่งตะแตนครับอ๋อหลายครับ อ๋อครับบอกหลายๆครับผม มันโลกวนบ่ครับ
บ่ถึงหรอกครับมันตัวน้อย
เนาะ อืม <laughs> ไป
ดากเลยอะ
ครับกลับแล้วว่าเราถอดฟรีเสียบใช่
โอ้กินมาก
<laughs> นี่เตรียมหนึ่งรถเหยียบครับ นั่นนำนั่งรอครับผมไปกลับบ้านกันเรา ได้อีกสองแต้ม <laughs> ได้อีกแค่สองแต้ม ไปกลับบ้านครับผม อืม นี่ต้มปลาโดครับผม ต้มหัวปลาโดแซ่บๆ แล้วกลับมาถึงบ้านแล้วครับผมมาดูผลงานของเราครับ นี่แหละครับผม วันนี้ก็โอ้ ดูปลาไหล เยอะครับถ้าตัวใหญ่นะ หลายโลเลยครับผม ปรากฏ คังไซส์งามๆมาหนึ่งแต้มครับผม แล้วก็ปลาไหลโอ้ปลาไหลเด้อเดี๋ยวนับให้ดูครับว่ากี่แต้ม สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า ประมาณสิบห้าสิบหกแต้มครับผม มานอยู่ครับผม แต่ว่าในทุ่งนาตัวไม่ค่อยใหญ่ครับไอตัว ใหญ่ๆนี่จะอยู่ในน้ำชีครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ อ่า วันนี้ก็มีแต้ม พอได้ต้มได้อ่อมอยู่ครับผมพอได้ผัดอยู่
อัดคลิปด้วยบทลด
อืมหมานอยู่ครับ พอมีแต้มอยู่ ครับวันหลังค่อยไปลุยไม้กันต่อครับวันนี้ก็จะลากันไปเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผม ทีมงานพวกเรา จะไปหาอยู่หากินอะไรก็คอยติดตามหน่อยนะครับผม วันนี้หมานมาแล้วครับ